รายงานพี่น้องเอ๋ยเรื่องมะนาวเนาะเรื่องน้องมะนาวหรือว่า เรื่องสภาพอากาศนำเรื่องน้องมะนาวนำพี่น้องเนาะ ก็มี ข่าวดีพี่น้องเนาะข่าวดีถึงเรื่องเอ่อข่าวดีถึงเรื่อง ของมะนาวเนาะ ก็คือว่า จะมีผู้ใหญ่ ใจบุญใจกว้างเนาะผู้ใหญ่ใจดี อ่าจะมาซื้อ งัวเนาะซื้องัวให้น้องมะนาวเลี้ยงพี่น้องเอ้ย อ่ากะเห็นในคลิป กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้สีปันสุขหรือว่า ทางเฟซ อ่า เฟซบุ๊ก กะบ่าวศรีละบ้านโคกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมาพบพ้อกันในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ อ่าอยู่กลางนาเนาะกับภาพบรรยากาศตอนสีเช้าๆในจักหน่อยหนึงพอดีแสงตะวันแย่ตานะ สิมารายงานพี่น้องเอ๋ยเรื่องมะนาวเนาะเรื่องน้องมะนาวหรือว่า เรื่องสภาพอากาศนำเรื่องน้องมะนาวนำพี่น้องเนาะ ก็มี ข่าวดีพี่น้องเนาะข่าวดีถึงเรื่องเอ่อข่าวดีถึงเรื่อง ของมะนาวเนาะ ก็คือว่า จะมีผู้ใหญ่ ใจบุญใจกว้างเนาะผู้ใหญ่ใจดี อ่าจะมาซื้อ งัวเนาะซื้องัวให้น้องมะนาวเลี้ยงพี่น้องเอ้ย อ่ากะเห็นในคลิป ตู้คำพี่น้องตู้คำก็โทรมาบอกให้ตู้ซี อ่าลงไป บอกน้องมะนาวเนาะแล้วก็ตู้คำก็โทรมาบอกให้ตู้ซีว่าหางัวที่จะซื้อให้น้องมะนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่ว่าที่จะซื้องัวนี่ยังบ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่ อ่าใจดีเนาะเข้าทาง ตู้คำบ่หรือว่า อ่า ทางสาวกึมนำพี่น้องเอ้ยเนาะสาวกึมเพิ่นก็ อ่าเป็น คนให้ข่าวทางตู้คำนี่แหละอ่า นี่ก็ได้เบิ่งคลิปตู้คำพอคร่าวๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีเวลาซอดสิเบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ โอ้ช่วงนี้นี่อัน เฮ็ดเฮือนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้ยินบ่ได้ยินเนาะเพราะว่ามันลมเนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงช่วงนี้ทำบ้านเนาะ อ่ะ มีคนโทรเข้าแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย มีคนโทรเข้าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ก็โอ้ ลุงใหญ่โทรมาพี่น้องเอ้ยเนาะลุงใหญ่โทรมาว่าให้ลงไปเล่นนำเพิ่นแหน่ ก็บ่ได้เข้าไปหาลุงใหญ่นี่ก็โดนเติบได้เนาะ อ่ะคิดฮอดคิดถึงลุงใหญ่คือเก่าเด้อแต่เห็นคลิปนี้เด้อ มาเว้าเรื่องน้องมะนาวต่อพี่น้อง เรื่องอัน น้องมะนาวกับอันตู้คำหรือว่าสักกึมเนาะเพิ่นจะเพิ่นจะ อ่าได้งัวมาเลี้ยงนะเนาะก็คือว่า เพิ่นให้ซอกงัว ราคาประมาณ หนึ่งล้านพี่น้อง หนึ่งล้านปลายเนาะ ก็เป็นเงินกีบพี่น้องหนึ่งหนึ่งล้านกว่าๆนี่แหละเนาะ งัวพอดีมาเลี้ยงนะมาเลี้ยงเอาลูกมันแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปซั่นซะ อ่ะเนาะก็ดีใจนำน้องมะนาวพี่น้องเอ้ยก็จะมี อ่าผู้ใหญ่เนาะซื้องัวให้เลี้ยงก็ ขอบคุญขอบคุณทางแทนทางน้องมะนาวนํพี่น้องเอ้ยเนาะ จะดี จะดีใจแทนน้องมะนาวด้วยเนาะ ก็สิได้เลี้ยงงัวอ่าสมปรารถนาเนาะ ก็คือความฝันน้องมะนาวก็คือว่าอยากเลี้ยงงัวแหละพี่น้องเอ้ย หลังจากแล้วให้แล้วนาเพิ่นว่าเนาะได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นจมอยู่ ในช่วงหนึ่ง ตู้คำก็โทรมาบอกสองเทื่อแล้วพี่น้องว่าไปหางัวเนาะหางัว ราคาประมาณนี้ ราคาประมาณนี้ให้แน่ ก็ยังบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเห็นคลิปตู้สีลงบ่คือช่วงนี้ตู้สี อืม กำลังสร้างบ้านพี่น้อง สร้างบ้านให้ เอื้อยเนาะหรือว่าพี่สาวเนาะพี่สาวแท้ๆนั่นแหละ สร้างเอื้อยสร้างบ้านให้เอื้อยเนาะ กำลัง ปลูกสร้าง ก็ ตั้งเสา ตั้งเสาไว้เนาะ หลังคงหลังคายังบ่ได้เฮ็ดเนาะ คาดคาดกะว่าประมาณปีหน้าพู้นแหละแต่ว่าเพิ่นให้ตั้งเสาแล้วก็ก่อเอวเทคานอ่าเนาะไว้ อ่าราคาก็ย่อมเยาพี่น้องราคาหมื่นปลายนิดๆเนาะตั้งเสาก่อเอวเทคานเนาะ <laughs> ก็พอได้ ซื้อน้ำมันน้ำมันใส่ ไปหั่นไปนี่พี่น้องเอ้ยเนาะใส่รถ หาเงินหาเงินบ้างเนาะ เพราะว่าเราอาชีพ แบบว่าหลังจากแล้วไร่แล้วนาเนาะอาชีพ แบบนี้เราก็ต้องหารายได้เสริมแบบว่าเข้าเป็นกรรมกรพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ มันเป็น ช่วงที่ อ่าฤดูหนาวเนาะซึ่งจะบ่มีเวียกงานทำพอปานใดเนาะ อ่าแล้วก็แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเด้เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย ก็ ถ้าว่างเนาะถ้าว่างจะไปหางัวให้น้องมะนาวราคาประมาณอ่าล้านกว่าๆนี่แหละหรือประมาณ สามสี่พัน บาทนี่แหละเนาะ เอ่อแต่ว่า จะประสานงานทางตู้คำแล้วก็สาวกึมก่อนเนาะ บางที่เราอาจจะหา หาหาหลายทางอาจสิได้หลายทางบัด มันสิผิด กับแม่ค้าได้บัดนี้พี่น้อง มันต้อง มันต้องเอ่อ นัดกันเนาะประสานงานกันก่อนก่อนจะไปหางัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าเราไปจะไปหารถนี่ ลางเทื่อตู้สีได้บ่สิหรือว่าตู้คำได้บ่ สาวกึมได้บ่สิก็ ยากนะพี่น้อง โอ้ลมซะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จักว่าสิได้ยินหรือบ่ได้ยินเพราะว่า อากาศนี่โอ้อยู่บ้านนี่โคตรหนาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อประมาณ สิบสองหาสิบ สิบห้าองศานี่แหละความหนาว หนาวเย็น กลางคืนนี่ก็เย็นพี่น้องเอ้ยนอนนี่ก็ รุ่นผ้าห่มหนาๆ สองสามผืนน่ะ อากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวปิดกล้องหลังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอากาศบ้านเฮาอ่าเพราะว่า โอ้ อันนี้ ตอนเช้าๆแล้วประมาณเจ็ดโมงเช้าๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งภูใบไม้ใบ นั่นเนาะ โอนไขว่โอ้ย โคตรหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เออเจ้ออ่ะ จังใดก็อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะรักษาสุขภาพเนาะดูแลสุขภาพแหน่เด้อเนาะรับชมทางใดใจใด อ่าก็ได้คอมมาเอ่อคอมเมนต์ทักทายเข้ามาในเนาะเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง อ่า ช่วงนี้บ่ค่อยว่างคือว่าแหละช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสร้างบ้านอยู่ แล้วก็ ถ้าว่างจะไปหาคือเว้าเนาะ จะไปหางัวให้ น้องมะนาว เออก็บ่เกินอีก สองสาม มื้อดอกเพราะว่า มันจะว่างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเวียกก็จะแล้วแหละว่าเวียกอันเฮ็ดเรือนให้เอื้อยให้พี่สาว เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะทุกข์ยากให้กินไก่ต่างอาหารทุกข์บ่มีเรือนชานอยู่อาคารเจ็ดชั้นเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณที่ติดตามและรับชมเนาะเว้าผิดเว้าถูกก็ อ่าทักทายคอมเมนต์เข้ามาบอกตู้สีแหน่เด้อเนาะเอ่อคือว่าว่าตู้สีเว้าบ่ถูกนี่ก็ คอมเมนต์เข้ามาเนาะหรือว่าตุสีเว้าถูกนี่ก็ คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้ยินบ่ได้ยิน เพราะว่าอากาศมันลมหนาวแรงพี่น้องเอ้ยเสียงลมบึ้นๆเพราะว่า ทางโทรศัพท์หรือว่าทางอันไมค์ของตุสีนี่ก็บ่มีเนาะ ใช้เสียงเปล่า ใช้เสียงลมเปล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ดูๆดันๆให้เด้อพี่น้องเนาะ ผู้ติดตาม สองพัน ปลายเนาะช่องบ่ดังบ่ใหญ่ก็ฝากติดตามช่องน้อยๆหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง
บางโคกใหญ่ที่ปลายฟ้า ผู้คนมาชื่นชมทั่วกัน ยูทูบส่องแสงสว่างพริบตา แต่ขาดอะไรบางอย่างในใจ เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แสนงดงามที่เราเคยมี แต่วันนี้มันจางไปทุกที เมื่อความสามัคคีบ่อยู่ตรงนี้ เมื่อดังขึ้นมาหน่อยก็ถอยไกลห่างความเป็นพี่น้องเริ่มเลือนลาง บ้านโคกใหญ่ที่เคยอุ่นใจ วันนี้กลับกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า เมื่อก้าวไปยังเส้นชัย แต่หัวใจใครบางคนแตกสลาย บางครั้งชื่อเสียงอาจบ่แม่นคำตอบ เมื่อสิ่งสำคัญคือหัวใจที่กลมเกลียว เมื่อดังขึ้นมาหน่อยก็ถอยไกลห่างความเป็นพี่น้องเริ่มเลือนลาง บ้านโคกใหญ่ที่เคยอุ่นใจ วันนี้กลับกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า เมื่อก้าวไปยังเส้นชัยแต่หัวใจใครบางคนแต กสลาย บางครั้งชื่อเสียงอาจบ่แม่นคำตอบ เมื่อสิ่งสำคัญคือหัวใจที่กลมเกลียว เมื่อดังขึ้นมาหน่อย ก็ถอยไกลห่าง ความเป็นพี่น้องเริ่มเลือนลางบ้านโคกใหญ่ที่เคยอุ่นใจ วันนี้กลับกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า แต่หวังว่าสักวันเราจะเจอทางกลับมาร่วมกันอีกครั้ง บ้านโคกใหญ่ จะกลับมาสดใสด้วยความรักและใจที่ยึดมั่น